ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะพาไปดูว่าเรือไฟฟ้าเนี่ยที่ว่าต้องใช้แบตเตอรี่เนี่ย เราจะประจุพลังงานให้แบตเตอรี่ยังไงอ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันครับ ห้องนี้เราติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ด้วย พอดีที่บ้านใช้เป็นระบบอ่าเขาเรียกไฟไฟสามเฟส เราก็เลยต้องต้องอ่าจับชุด อันนี้เป็นชุด on grid กำลังการผลิตอยู่ที่ห้ากิโลวัตต์เป็นระบบสามเฟส ช่วงกลางวันเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกแดดดีก็จะผลิตไฟฟ้าได้เยอะแบตที่เราใช้กับเรือจะเป็นแบตหน้าตาอย่างนี้ ความจุแต่ละลูกก็ประมาณ ที่สี่สิบแอมป์เราก็จะใช้เครื่องชาร์จขนาดสักสิบแอมป์ในหนึ่งลูกสี่สิบแอมป์เนี่ยก็ถ้าโดยประมาณก็คือจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงก็จะชาร์จเต็มอุปกรณ์เราก็จะมีเขาเรียกตัวหัวจ้ำ เข้าที่ขั้วบวกขั้วลบ อีกด้านหนึ่งก็จะต่อเข้ากับเครื่องชาร์จ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยเราถ้าเราชาร์จลูกที่หนึ่งปุ๊บเราต้องดูขั้วให้ดีแล้วก็อันนี้ จะขึ้นบอกโวลต์ตัวนี้น่าจะเต็ม แต่ถ้าตัวไม่เต็มปุ๊บมันก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก แปดสิบกว่าโวลต์แล้วมันก็จะไล่โวลต์ขึ้นไปเรื่อยๆจนเต็มอันนี้คือเต็มแล้วมันจะขึ้นประมาณเนี่ยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองโวลต์อ่าประมาณนี้อย่างที่ที่ที่คุยให้ฟังไว้ ทีนี้แบตเตอรี่สี่ก้อนเราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละก้อนเนี่ย มันมีเขาเรียกพลังงานเหลือเท่าไหร่เพื่อที่ว่าเราจะรู้ว่าอ๋อแบตยังเต็มร้อยนะ อย่างน้อยเราวิ่งได้สิบกว่ากิโลเมตรแน่นอนต่อหนึ่งลูกเราจะมีเขาเรียกเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เราดูกับแบตเตอรี่ชุดนี้จะเป็นอ่า บี เอ็ม เอส อย่างเนี้ยมันจะมีลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ปุ๊บอ่ะเราลอง test ดูก็ได้ว่าดูลูกที่หนึ่ง ว่ามันมีแหมมันก็จะเริ่มเชื่อมต่อปุ๊บอ่ามันจะมาแล้ว อ่าแสดงว่า ลูกที่หนึ่ง เหลืออยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันจะมีบอกไว้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าใครศึกษาระบบการแพ็คแบตเตอรี่จะจะเข้าใจในเรื่องพวกนี้ บี เอ็ม เอส เนี่ยมันจะเข้าไปช่วยจัดการตรงนี้ให้ทำให้เกิดการ balance เซลล์ให้ทุกเซลล์เนี่ยมีแรงดันที่ใกล้เคียงกัน จุดที่เรารับแดดก็คือจะเป็นด้านหลังคาโรงจอดเรือเรามีลำทำโรงจอดเรือแล้วโรงจอดเรือมีพื้นที่บนหลังคาว่างๆเราก็เลยมาใช้ประโยชน์ในการวางแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ส่งไฟในระบบกระแสตรงหรือไฟ ดี ซี เข้ามาที่ที่ตู้นี้ อ่าจากนั้นก็จะถูกส่งเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์จะทำการ ประมวล ว่ามีไฟจาก ดี ซี เข้ามา เท่าไหร่เพียงพอที่จะผลิตเพื่อ ป้อน กลับเข้าไปในบ้านให้ให้ให้ใช้ได้เท่าไหร่แล้วถ้าเกิด แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไม่พอก็จะมีการสั่งการดึงไฟหลวงเข้ามาผสม ให้จ่ายเข้าไปในโหลดในบ้านให้ให้พอเพียงในการใช้อันนี้ก็คือพอเราเขาเรียกมีความรู้เรื่องเรื่องแบตเตอรี่ขึ้นมาเรารู้ว่าการแพ็คแบตทำยังไงเราก็เริ่ม เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เป็นส่วนของเครื่องมือช่างเนี่ยเราก็ พอดีอันนี้ตรวจเช็คแล้วเราพบว่า ตัว เซลล์เซลล์แบตมันเริ่มมีมีการเสื่อม แต่อันนี้เขาเรียกอ่าเป็นวงจร บี เอ็ม เอส ที่ควบคุมการชาร์จการจ่าย จริงๆ พวกนี้หลักการมันก็คือคือการทำปฏิกิริยาทางเคมี แล้วปล่อยโวลต์ออกมา แล้วจากนั้นเราก็เอาโวลต์พวกนี้มาจับอนุกรมหรือขนานเพื่อให้ได้โวลต์ที่ต้องการกับเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยพวกนี้ ถ้าใหญ่ขึ้นนั่นคือกระแสจะเยอะขึ้น ถ้าถ้าเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้ต่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ อ่าอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันแรกที่เราเอาไว้ ใช้ในในการเรียนการสอนด้วย เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัด แล้วก็ดูแล้วไม่ยุ่งยากซับซ้อน ตอนนี้เมื่อกี้เราไปดูเรื่องการชาร์จแบต วิธีการ แพ็คแบตเตอรี่ พอเรียนรู้นั้นปุ๊บคราวนี้เราจะเริ่มเอาไว้ใช้งานจริง ก็คือจะมีเรือเดี๋ยวจะพาไปดูเรือไฟฟ้า อันนี้มีแบตเตอรี่ พร้อมเสียบปลั๊ก แล้วก็สามารถเร่งคันเร่ง ออกไปใช้งานได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งซึ่งอู่แต่ละอู่เขาจะมีเอกลักษณ์ในการต่อเรือไม่เหมือนกันแต่โดย โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกพอเรามาทำที่นั่งเนี่ยก็คือตรงเนี้ยก็เป็นเรือแปดที่นั่งลำนี้ก็แปดที่นั่ง พอดีเราชักที่นั่งออกวันก่อนเรามีกิจกรรมเขาเรียก เอาเรือไฟฟ้าไปลากจูงคายักซึ่งซึ่งไม่มีไอเสียฉะนั้นคน ที่ถูกลากจูงก็ไม่ต้องนั่งสูดไอเสียจากจากระบบที่เป็นเครื่องยนต์ <coughs> อันนี้ให้ดูถึงความแตกต่างและน้ำหนัก มันเห็นชัดเจนเลยว่าอันนี้เครื่องใหญ่กว่า อันนี้จะเล็กกว่าเลย น้ำหนักก็จะต่างกันประมาณ เกือบเกือบสามเท่า ทำไมเราถึงเปลี่ยนจากระบบสันดาปมาเป็นระบบ ไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเทสให้ดูว่า เป็นยังไง อ่าทีนี้ของเครื่องยนต์ดีเซลก็คือต้องมีการเผาหัวก่อนเผาหัวนะแล้วเดี๋ยวดู ควันจากท่อไอเสียนะ นะ อ่าก็จะมีเนี่ยไอเสียออกมา อ่า แล้วก็ รูปแบบนี้ก็คือจะต้องติดเครื่องยนต์ตลอดเวลา เวลาจะใช้งานแล้วก็แค่เข้าเกียร์เดินหน้า อ่า อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลัง อ่าทุกครั้งก็จะมี เสียงหน่อยเสียงดัง อันนี้นะเครื่องยนต์ ครับส่วนไฟฟ้านะ เบรกเกอร์เราลงแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บอันนี้ก็คือจะมีไฟจากแบตเตอรี่วิ่งเข้าไปรอ ให้มอเตอร์ทำงานแล้วเราแค่ เปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่คือเครื่องยนต์ติดแล้วนะ <laughs> อ่าแต่เรายังไม่ทำงานให้มันกันเอง อ่า ทีนี้เนี่ยเงียบเลยแต่พอเราจะเริ่มทำงานเราแค่ เปิดคันเร่ง อันนี้คือเสียง นี่คือเสียงของของมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะรับรู้ได้ว่าเสียงมันเบาลง อ่าเดี๋ยวลองลอง ฟังเสียงเรือหางยาวที่กำลังวิ่งมา อ่าถ้าเราเดินหน้าเราก็แค่โยกสวิตช์ให้ไปข้างหน้า มันก็จะผลักเรือไปข้างหน้า พอเรากดไปข้างหลังก็มันจะกลายเป็นสวิตช์ถอยหลังแล้ว เมื่อกี้ที่เราทำให้ดูนะเราต้องยกหางก่อน ยกหางมันถึงจะเข้าเกียร์ได้อย่างอันเนี้ยเราแค่ เนี้ยเราจุ่มหางปุ๊บเราเข้าเดินหน้าถอยหลังได้เลย แต่ถ้าอันเนี้ยเราต้องยกหาง นั้นมันก็เลยเรียกสะดวกสบายขึ้นตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งยกหางให้เสียเวลา เราแค่เราใบจักรนิ่งปุ๊บแล้วก็โยกสวิตช์เดินหน้าถอยหลังได้เลยอ่ะอย่างนี้เราถอยหลัง เนี่ยเรือก็เริ่มเคลื่อนถอยหลังแล้วอันนี้เดินหน้า อ่าเห็นไหมมันก็กลายเป็นเดินหน้าไปแล้ว มันก็ทำให้ควบคุมง่ายทีนี้ ของมอเตอร์ชุดนี้เป็นระบบอ่าเจ็ดสิบสองโวลต์ เรามีการอ่าทำ อ่าเป็นเวอร์ชั่นอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่สาม ตัวนั้นคือเวอร์ชันที่สองเวอร์ชันที่สองเนี่ยเราลองดูที่มอเตอร์กำลัง วัตต์ที่สูงขึ้นแล้วก็โวลต์ที่ใช้ก็จะสูงขึ้น แต่นี้เราถ้าเป็นประเภทแบบแปดที่นั่งเราไม่ต้องการกำลังเยอะ เราก็เลย ใช้ที่ประมาณสักสิบเอ็ดกิโลวัตต์ อ่าสิบเอ็ดกิโลวัตต์ก็ก็ได้ได้เขาเรียกความเร็วที่เทียบเคียงกับกับลำมอเตอร์สิบห้ากิโลวัตต์หลักๆส่วนประกอบจะมีมอเตอร์ไอตัวที่เห็นเป็นครีบนี้นี่เขาเรียกมอเตอร์เป็น เป็นเขาเรียก ดี ซี มอเตอร์ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่อง กล่องที่เข้ามาควบคุมการทำงานของมอเตอร์ ในกล่องเนี่ยก็จะมีสาย พินสายพินต่างๆจะอยู่ทางฝั่งนี้ ก็จะเชื่อมต่อกับอ่าเขาเรียก ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ในมอเตอร์ เซ็นเซอร์ในมอเตอร์ก็จะส่งสัญญาณเข้าไปที่กล่องเพื่อให้กล่องรับทราบว่า อ่าจะทำอะไรจะเดินหน้าถอยหลังจะเร่งคันเร่ง อ่าอันนี้เขาเรียกว่ากล่อง control อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกส่วนของคันเร่งไฟฟ้าชุดจากตรงเนี้ยไปจนถึงปลายหางเนี่ย ก็จะเหมือนระบบเครื่องยนต์เลยถ้ามองดูจากตรงเนี้ย อันนี้เขาเขาต่อจากเกียร์ อันนี้เราต่อจากเฟืองทดพอดีเราเราต้องทำระบบเฟืองทดขึ้นมาเพราะว่าเรามีการบรรทุกผู้โดยสารฉะนั้นเราต้องการเขาเรียกแรงบิดที่ที่สูงขึ้นเราเลยต้องทำทด มันจะเป็นทดอ่าเรียกทดสองหนึ่ง แล้วจากนั้นก็ต่อด้วยท่อนหางฉะนั้นแท่นหางแรงต่างยังเป็นรูปแบบของเครื่องยนต์อยู่เราแค่เอาชุดมอเตอร์ของ control มาวางแทน แล้วก็ ปรับให้มันใช้กับหางได้อ่าก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็จะมีในส่วนของเขาเรียกอ่าคันบังคับ บางคนก็เรียกแฮนด์พยายามเอาพวก การควบคุมต่างๆมาอยู่ที่ที่มือตรงนี้เพื่อได้สะดวกในการใช้งานเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบระบายความร้อนให้กับกล่องคือพวกนี้พอเวลามัน ทำงานไปสักพัก เหมือนเครื่องยนต์อะทำงานสักพักก็จะเกิดความร้อนสะสมเราก็ต้องเอาความร้อนสะสมเนี่ยระบายออกไป หลักๆก็ไม่มีอะไรมากเราก็จะดูดน้ำจากในคลองซึ่งมันมีเป็นแหล่งน้ำอยู่แล้วเราไม่ต้องทำระบบปิดเราทำระบบเปิด ดูดน้ำจากในคลองมาผ่านปั๊ม แล้วก็วิ่งไป ช่วยระบายความร้อนในในกล่อง control แล้วก็ดึงความร้อนออกมาปล่อยออกสู่คลอง อ่าก็จะมีประมาณนี้ส่วนแบตเตอรี่เราก็จะเตรียมไว้ประมาณ สามลูก เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งาน บางบางครั้งเราก็ใช้วิธีถ้าไม่สะดวกยกแบตเตอรี่ ขึ้นไปชาร์จตรงสถานีชาร์จเราก็จะใช้วิธีเอาปลั๊กพ่วง ลงมาชาร์จอยู่ที่ที่ตรงนี้เราก็จะเตรียมเอาไว้ ก็คือจะมีเครื่องชาร์จ ติดเรือไปเลยเกิดกรณีเรา ไปจอดที่ไหนนานๆที่ไม่ใช่บ้านเราเราก็จะได้มีชาร์จ ชาร์จไปด้วย safety เราจะต้องมีเบรกเกอร์ เพื่ออะไรเพื่อ เวลาที่มันมันมีการลัดวงจรหรือมีการ overload ของกระแสที่สูงจนเกินไปเนี่ยเบรกเกอร์จะทำหน้าที่เป็นตัวตัด เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับกล่อง control หรือมอเตอร์ของมอเตอร์ไซค์จะเป็นสวิตช์กุญแจแต่ของเรามันไม่จำเป็นต้องมีสวิตช์กุญแจนะเราก็ใช้เป็นสวิตช์ on off ธรรมดา พอเราเลิกใช้งานแล้วก็กดปุ่ม off แล้วเอาเบรกเกอร์ลง ปุ๊บ มันก็จะปลอดภัยแล้วแบตเตอรี่ก็จะไม่มีไฟวิ่งเข้าไปที่ที่มอเตอร์และอันนึงเราต้องมีใบจักรสำรองติดเอาไว้ด้วย เราไม่รู้ว่าอะไรใต้น้ำมันจะเกิด มาทำให้ใบจักรหมุนๆแล้วไปฟาดไปโดนแล้วทำให้ใบบิ่นเราก็ต้องมีใบสำรองติดเรือไว้ อันนี้อันนี้สำคัญมีบ่อยเลย บางทีไอ้ของใต้น้ำเรามองไม่เห็น ขับขับอยู่ไปโดนมันป๊อกหัก หักครึ่งใบมันก็จะเขาเรียกหางมันจะแกว่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนใบเปลี่ยนใบปุ๊บก็ไปต่อได้ แล้วก็ พายก็สำคัญ <laughs> พอเวลา เกิดถ้ามันฉุกเฉินจริงๆอะไรยังไงก็ยังใช้พาย พายเข้าหาฝั่งหรือพายเคลื่อนที่ได้อีกนิดหน่อย อ่านี้ มันก็คือระบบ ของเรือหางยาวเครื่องยนต์นั่นแหละที่เขามีกันมีทั้งพายมีทั้งใบใบจักรเตรียมไว้ ดังนั้นเราพยายามจะดัดแปลงให้มันเขาเรียก เปลี่ยนไปจากระบบเครื่องยนต์ให้น้อยที่สุด เพื่อให้เวลาคนที่อยากเข้าถึงอยากใช้งาน จะได้เข้าใจง่าย ถ้ามีความรู้หน่อยก็สามารถ ทำเองดัดแปลงเองได้ แต่ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานที่ที่ที่คุยให้ฟังมีความรู้เรื่องแบตเตอรี่ความรู้เรื่อง ไฟฟ้ากำลังเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อ่าอย่างเงี้ยรับรองทำเองได้แน่นอนตอนนี้โดยเฉลี่ยหนึ่งก้อนสี่สิบแอมป์เนี่ย ที่ความเร็วสักไม่เกินสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จะได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร ทีนี้มันก็มีองค์ประกอบอีกเช่นเรากำลังขับเรือตามน้ำอันนี้ก็ประหยัดกระแสขึ้น ถ้าขับเรือทวนน้ำเราก็จะใช้กำลังเยอะขึ้นก็คือกินกระแสเยอะขึ้นจำนวนผู้โดยสารที่นั่ง นั่งแปดคนก็จริงแต่แปดคนเที่ยวนั้นเป็นฝรั่งตัวใหญ่ๆนั่นก็คือใช้กระแส เพิ่มขึ้นมาอีก อีกอีกเห็นเห็นเห็นเลยแต่ถ้าเป็นคนไทยตัวเล็กๆอันนี้ก็ประหยัดกระแสลงอ่าทีนี้ทุกอย่าง ค่ามันจะไม่ตายตัวมันก็จะเปลี่ยนไปตามอ่า factor ต่างๆอย่างที่บอกบางทีเราวิ่งทวนลมนี่ก็ก็มีผลนะวิ่งทวนลมวิ่งตามลมนี่รู้เลย หรืออย่าง ถ้าเราไม่ระบายความร้อนให้กับ กล่องหรือมอเตอร์เนี่ย ก็จะกินกระแสเยอะ อ่าตรงนี้จะไม่มีตัวเลขที่นิ่งแต่ประมาณคร่าวๆเอาเป็นเป็น range ของมันอันนี้เราจะต้องดูผ่านแอปของของเรียกกล่องมัน อันนี้ก็จะเป็นพวกดูข้อมูลต่างๆอ่ามาแล้วอันนี้คือ มันจะบอกว่าอันนี้ถอยหลังเป็น R อันนี้คือเดินหน้าปุ๊บ พอเราเร่งคันเร่ง เดี๋ยวดูตรงนี้กับตรงนี้นะอันนี้เป็นวัตต์อันนี้เป็นรอบ อันนี้ขึ้นไปละ อันนี้คือแบบไม่มีโหลด แต่ถ้าเราไปจากจุ่มน้ำเมื่อไหร่ตัวเลขพวกนี้จะเปลี่ยนอันนี้อย่างที่บอกเอ่อมันเป็นระบบเจ็ดสิบสองโวลต์อันนี้อยู่แถวแถวประมาณอาทิตย์ง่ายแปดสิบแสดงว่าแบตมันยังพอใช้อยู่ยังไม่ถึงเจ็ดสิบสองโวลต์อันนี้ จะเป็นกระแสที่ใช้วิ่ง เนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ อ่าทีนี้ถ้ามีโหลดอ่ะกระแสมันจะถูกดึงใช้เยอะกว่านี้อีก แล้วก็จะมีบอกพวกอุณหภูมิของมอเตอร์ บอกอ่าอุณหภูมิของ กล่อง ฉะนั้นพอเรามี cooling water ปุ๊บมันก็ทำทำงานเรียกภาระ น้อยลง มันก็ทำให้กินกระแสน้อยลง